สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Idea Oae กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เอก็มีเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามมาฝากกันอีกแล้ว ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าตัวเอเองเป็นคนที่ชอบใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมากๆ โดยเฉพาะโลชั่นทาผิวต่างๆ มากมายนะคะ เอก็จะชอบสรรหามาประโคมให้ผิวตลอดไม่เคยขาด เพราะว่าตัวเราเนี่ยก็อยากมีผิวที่นุ่มชุ่มชื้นเรียบเนียนบ้างอะไรบ้าง โดยปกติแล้วโลชั่นบำรุงผิวที่เอใช้เป็นประจำทุกวันแล้วก็ love มากๆ ก็จะเป็นของแบรนด์วาสลีนนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ตัวที่เป็นแบบขวดปั๊มก็คือใช้หมดไปหลายขวดแล้วนะคะ คือเป็นแบรนด์ที่ใช้มาหลายปีมากๆ แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนใจเลย และพอเขามี product ตัวใหม่ออกมาแล้วก็ไม่พลาดที่จะหยิบมาลอง แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งตัวใหม่ที่เอ๊พูดถึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Vaseline ยู วี Lightening Plus ตัวนี้ก็จะเป็นสูตร GlutaGlow แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆ ซึ่งโลชั่นวาสลีนตัวนี้เขาจะเป็นสูตรใหม่ที่ดีที่สุดเพราะว่าเขาจะมี GlutaGlow เทคโนโลยี บอกเลยนะว่าคุณสมบัติต่างๆของเขาคือเลิศมาก เพราะว่าสูตร GlutaGlow ตัวนี้นะคะ คือเขามีประสิทธิภาพที่ดีกว่าวิตามินซีถึง สิบ เท่าคือเยอะมาก และยังปรับให้ผิวของเรานะคะ มีความกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับใน เจ็ด วันกันเลยทีเดียว พูดง่ายๆก็คือถ้าเราทาโลชั่นวาสลีนตัวนี้ทุกวันนะคะ เขาก็จะปรับให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสขึ้นภายใน เจ็ด วันนั่นเอง ตั้งแต่เอได้ใช้ตัวนี้มาคือชอบมาก ยกให้เป็นโลชั่นบำรุงผิวกาย สองพันยี่สิบ กันเลย เพราะนอกจากเขาจะช่วยปรับให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสขึ้นแล้ว เขาก็ยังช่วยบำรุงให้ผิวของเรามีความนุ่มลื่นเรียบเนียน และก็ผิวใสกลูต้าอย่างเป็นธรรมชาติ และก็ยังช่วยลดเลือนพวกจุดด่างดำต่างๆได้ดี แล้วก็มาดูเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขากันบ้าง พอบีบออกมาเนื้อโลชั่นของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อโลชั่นของเขาคือเกลี่ยง่ายมาก แค่เราทาทาเกลี่ยๆแป๊บเดียวเขาก็สามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราไปแบบเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้ผิวของเราแบบมีความนุ่มแล้วก็ลื่นมากๆเลยนะตอนนี้ แล้วก็มาทาที่แขนกันบ้างนะคะ สังเกตตอนที่เอทานะ คือเขาซึมไวมาก แล้วก็ซึมเร็วกว่าเดิมด้วย แล้วพอทาไปแล้วเขาก็ยังทำให้ผิวของเรามีความนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็เรียบเนียนขึ้นด้วย และยังสามารถทาซ้ำได้ในระหว่างวันโดยที่ไม่มีการเหนียวเหนอะหนะอะไรเลย คือชอบมาก คือตั้งแต่เอได้โลชั่นวาสลีนตัวนี้มาค่ะ บอกเลยว่าติดใจมาก ตอนนี้คือเป็นลูกรักไปแล้วนะคะ คือเขาเป็นทั้งโลชั่นกระจ่างใส โลชั่นลดจุดด่างดำต่างๆ แล้วก็โลชั่นผิวเนียนใสกลูต้า คือบอกเลยว่าเขามัดรวมกันมาในตัวนี้หมดแล้วนะคะ และวาสลีน ยู วี Lightening Plus สูตรกลูต้าโกลตัวนี้คือตอบโจทย์มากสำหรับใครที่ต้องการโลชั่นทาผิวที่ให้ทั้งความกระจ่างใสและก็ผิวนุ่มลื่นเรียบเนียนน่าสัมผัส ตัวนี้ตัวเดียวคือครบจบเลย และบอกเลยว่าโลชั่นตัวนี้เขาจะทำให้สาวๆอย่างเรามีความมั่นใจในการที่จะออกไปทำกิจกรรมหรือสิ่งต่างๆ ในระหว่างวันนะคะ ที่มันท้าทายแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าในระหว่างวันเนี่ยผิวของเราจะเสียนะคะ และสำหรับตัวเอเองบอกเลยว่าโลชั่นวาสลีนตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์และก็ชอบมากๆ แล้วก็วันไหนที่อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเอก็จะทาทาแล้วก็โบกโบกตัวนี้วนไป เพราะชอบที่เขาซึมไวแล้วก็ทาซ้ำได้โดยที่ไม่ทำให้ผิวของเราเหนียวเหนอะหนะคือเป็นโลชั่นทาผิวตัวที่เอชอบมากๆ บอกเลยว่าใช้ทุกวันจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือ work มาก โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการแนะนำโลชั่นวาสลีนสูตรใหม่สูตรกลูต้าโกลตัวนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ และก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะสำหรับวันนี้เอ๊ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า และก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ๊กันด้วยนะสำหรับวันนี้เอ๊ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย